สวัสดีครับคนคุยข่าวสุดสัปดาห์วันนี้เราเริ่มต้นด้วยภาครัฐและภาคเอกชนก็เดินหน้ากระชับความร่วมมือในการแก้ปัญหาและพัฒนาเศรษฐกิจไทยนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีได้ร่วมหารือและรับมอบสมุดปกขาวข้อเสนอแนวทางการแก้ปัญหาเศรษฐกิจประเทศที่จัดทำโดยภาคเอกชนสามสถาบันหรือว่ากกรนะครับซึ่งประกอบด้วยสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยนะครับซึ่งประเทศไทยนั้นประสบปัญหาศักยภาพการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจส่งผลกระทบต่อประชาชนและเกิดหนี้ครัวเรือนนะครับภาครัฐจึงได้จับมือร่วมกับภาคเอกชนในทุกมิตินะครับซึ่งทางภาคเอกชนโดยกกรเนี่ยก็เชื่อมั่นศักยภาพของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกแพทองธารชินวัตรจะสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศทั้งในระยะเร่งด่วนระยะกลางและระยะยาวนะครับเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศสี่ด้านสำคัญก็คือ หนึ่ง การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ สอง การช่วยเหลือธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า เอส เอ็ม อี สาม การบริหารจัดการน้ำและ สี่ การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ทางกกรเชื่อมั่นว่าภายใต้ความร่วมมือระหว่างรัฐและเอกชนอย่างใกล้ชิดจะมีส่วนช่วยผลักดันข้อเสนอดังกล่าวให้เกิดผลเป็นรูปธรรมเพื่อให้สามารถแก้ปัญหาและฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยให้เติบโตได้เต็มศักยภาพโดยมีเป้าหมายให้ จี ดี พี ของไทยกลับมาเติบโตเฉลี่ยไม่น้อยกว่า สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเสนอให้รัฐบาลกำหนดการจัดประชุมกรรมการร่วมภาครัฐบาลและเอกชนเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจร่วมกันอย่างสม่ำเสมอทุกๆหกเดือนนะครับซึ่งท่านนายกก็ได้ตอบรับและสั่งการให้ทุกภาคส่วนร่วมกันขับเคลื่อนนะครับโดยหลักๆก็คือให้กระทรวงการคลังเนี่ยนำคณะจากฝ่ายข้าราชการประจำประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนอย่างใกล้ชิดนะครับในเรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับทั้งในส่วนของการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับการผ่อนภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนนะครับแล้วก็การช่วยเหลือภาคธุรกิจในภาคส่วนต่างๆนะครับให้ทางสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือว่ากพร.
ร่วมหารือกับภาคเอกชนดำเนินการแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคโดยเร็วนะครับซึ่งจากการวิจัยพบว่าอุปสรรคที่มีต้นทุนของภาคเอกชนประมาณกว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อปีเช่นขั้นตอนที่มีความล่าช้าหรือซับซ้อนทำให้ธุรกิจเสียหายทำอย่างไรที่จะลดขั้นตอนหรือการออกใบอนุญาตการผลิตขายหรือนำเข้าส่งออกที่มีความแม่นยำชัดเจนและมีความรวดเร็ว ในเรื่องของน้ำนะครับก็มอบหมายให้กระทรวงดิจิทัล และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนำเป้าหมายและแผนงานที่รับมอบหมายนะครับตั้งแต่สมัยท่านนายกเศรษฐาภายใต้การทำงานของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช และสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาดำเนินการต่อการบูรณาการเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมและน้ำแล้งด้วยก็ควบคู่กันไปนะครับรวมถึงน้ำในภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมของประเทศไทยในเรื่องของการแก้ปัญหาสินค้าออนไลน์รุกตลาดในประเทศอันนี้ท่านนายกก็เน้นย้ำให้ช่วยกันทำให้แก้ปัญหาในส่วนนี้ทั้งในส่วนของสินค้าที่ด้อยคุณภาพนะครับรวมถึงการ ดำเนินธุรกิจที่อาจจะไม่ถูกต้องก็ต้องไปแก้ไขต้องไปบริหารจัดการให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายและต้องเห็นผลชัดเจนภายในหนึ่งเดือนนะครับในส่วนของการค้าขายสินค้าออนไลน์จากต่างชาติต้องมีการจดทะเบียนเป็นบริษัทในประเทศไทยเพื่อควบคุมสินค้าและคุณภาพและเข้าระบบภาษีสินค้าที่ขายในออนไลน์ต้องมีมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือมอก.สินค้าอาหารและยาต้องมีใบรับรองจากทางอย.นะครับก็ทำหลายๆมาตรการหลายๆภาคส่วนควบคู่กันไปเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและแก้ปัญหานะครับให้ประเทศไทยเราเนี่ยซึ่งจริงๆมีศักยภาพในการเติบโตสูงนะครับที่ผ่านมาอาจจะชะลอตัวบ้างในบางช่วงตอนนี้ก็ต้องมาขันน็อตและเดินเครื่องเต็มที่เพื่อให้เศรษฐกิจนั้นขยายตัวได้เต็มศักยภาพที่ประเทศเรามีความพร้อมอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะได้เกิดเม็ดเงินกระจายไปสู่พี่น้องประชาชนในภาคส่วนต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ ไปดูในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าพอใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวแน่นอนเรื่องของธรรมชาตินะครับเรื่องของทิศทางลมนะครับก็จะส่งผลกระทบมากขึ้นท่านนายกก็สั่งการให้ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนระดมความร่วมมือในการป้องกันและแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำหลายๆมาตรการควบคู่กันไปนะครับทั้งในส่วนของการไม่รับซื้อข้าวโพดอ้อยหรือผลผลิตทางการเกษตรที่เกิดจากการเผาทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับรวมถึงเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจจับโรงงานอุตสาหกรรมที่ปล่อยควันพิษปล่อยสารเคมีที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานของกฎหมายรวมถึง รถยนต์ต่างๆก็เพิ่มความเข้มงวดนะครับให้ทุกอย่างนั้นมีมาตรฐานตามกฎหมายนะครับแล้วก็มาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองปีหกแปดนะครับซึ่งมีการจัดทำแผนไว้แล้วนะครับก็จะมีกลไกการบริหารจัดการสามระดับก็คือระดับชาติระดับภาคหรือว่าข้ามเขตป่าหรือเขตปกครองและระดับจังหวัด ในระยะเตรียมการจัดทำแผนที่เสี่ยงการเผานะครับแผนปฏิบัติการจัดการไฟป่าตามห้วงเวลาแผนบริหารจัดการเชื้อเพลิงนะครับข้อมูลพื้นที่ที่ทำการเพาะปลูก การพื้นที่ที่เสี่ยงที่จะถูกเผาและข้อมูลเกษตรกรรายจังหวัดนะครับการจัดการไฟในพื้นที่ป่าอนุรักษ์และป่าสงวนแห่งชาติโดยตั้งจุดตรวจจุดสกัดจุดเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงชุดดับไฟป่าบริหารจัดการเชื้อเพลิงประกาศจำกัดการเข้าพื้นที่ป่าและพื้นที่ที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงการใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าชุมชนโดยไม่เผารวมถึงพื้นที่เกษตรกรรมในที่ดินของรัฐและมุ่งเน้นการเปลี่ยนการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ก็มีหลาย ๆ อย่างควบคู่กันไปการจัดการไฟในพื้นที่เกษตรนะครับก็มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่จำเป็นต้องใช้ไฟและบริหารจัดการไฟในพื้นที่เท่าที่จำเป็นและมีการควบคุมนะครับควบคุมอ้อยหรือว่าข้าวโพดที่มีการเผาและมีการมาจำหน่ายอันนี้ต้องห้ามเด็ดขาดทั้งที่มาจากในประเทศและที่มาจากต่างประเทศการควบคุมปัจจัยฝุ่นละอองในเขตเมืองนะครับห้ามรถบรรทุกขนาดใหญ่เข้าเขตเมืองในช่วงวิกฤตนะครับแล้วก็สนับสนุนการเดินทางโดยรถยนต์สาธารณะนะครับแล้วก็มีนโยบายปรับลดอัตราค่าโดยสารรถสาธารณะนะครับเร่งรัดการเปลี่ยนรถขสมกเป็นรถไฟฟ้าตรวจจับรถควันดำต่างๆให้มีความเข้มงวดพื้นที่ก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับทุกภาคส่วนต้องปฏิบัติตามกฎหมายก็จะเป็นอีกหลายๆแนวทางในการที่จะป้องกันปัญหาและแก้ปัญหาเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รวมถึงการจัดการหมอกควันข้ามแดนนะครับก็จะประสานกับทางประเทศเพื่อนบ้านเพื่อบริหารจัดการร่วมกันนะครับก็เป็นอีกหลายๆมาตรการนะครับที่จะป้องกันปัญหานี้โดยมีการกำหนดเป้าหมาย ลดพื้นที่เสี่ยงนะครับก็คือลดพื้นที่เผาไหม้ในพื้นที่ป่าร้อยละ ยี่สิบห้า บริหารจัดการพื้นที่ป่าแปลงใหญ่รอยต่อไฟ สิบสี่ กลุ่มป่าด้วยกลไกข้ามเขตป่าข้ามเขตปกครอง ลดการเผาไหม้ในพื้นที่เกษตรและพืชเป้าหมายร้อยละ สิบถึงสามสิบ ควบคุมฝุ่นจากยานพาหนะและโรงงานในพื้นที่เมืองให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับโดยตั้งเป้าลดค่าเฉลี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า ลงร้อยละ ห้าถึงสิบห้า นะครับนี่ก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและควบคุมฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับไปดูในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เป็นบุคคลไร้สถานะที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานและมีการตรวจสอบข้อมูลแล้วซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยด้วยขั้นตอนทางกฎหมายก็อาจจะมีการล่าช้าแล้วก็มีคนที่รอสถานะอยู่เนี่ย สี่แสนกว่าคนล่าสุดทางคณะรัฐมนตรีก็อนุมัติในเรื่องของการเร่งรัดการปรับปรุงหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับเพื่อให้สถานะกับบุคคลที่อพยพเข้ามาในประเทศไทยเป็นเวลานานรวมถึงชนกลุ่มน้อยกลุ่มชาติพันธุ์นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยตามข้อมูลมีอยู่ แปดแสน กว่าคนแต่ว่ายังคงเหลือบุคคลที่รอการพิจารณาการกำหนดสถานะอยู่ สี่แสนแปดหมื่น คนนะครับก็มีการเร่งรัดและลดระยะเวลาในการดำเนินการนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยคือถูกต้องเหมือนเดิมนะครับอันนี้เนี่ยไม่ได้รวมถึงพี่น้องแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมาในประเทศไทยหรือว่าแรงงานเถื่อนเป็นคนละส่วนกันไม่เกี่ยวกันนะครับกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มบุคคลที่มีการตรวจสอบชัดเจนแล้วบางคนรอมาเป็น สิบยี่สิบ ปีนะครับก็จะเร่งรัดดำเนินการให้ถูกต้องนะครับเพื่อให้เขาเป็นคนไทยอย่างสมบูรณ์แบบตามกรอบของกฎหมายนะครับก็จะลดเวลาจากเดิมเนี่ยใช้เวลาถึง สองร้อยเจ็ดสิบ วันก็ลดเหลือ ห้า วันเพราะว่าข้อมูลหลักๆเนี่ยมีหมดแล้วนะครับก็เร่งรัดดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนต่อไปนะครับและเน้นย้ำนะครับว่าไม่รวมกับพี่น้องต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมาเป็นคนละส่วนกันไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่อพยพมากลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานและมีการตรวจสอบข้อมูลอย่างชัดเจนแล้วก็จะได้รับสถานะได้เร็วยิ่งขึ้น นะครับอันนี้ชัดเจนตามนี้เลยนะครับไปดูในเรื่องของการเตรียมความพร้อม ตอนนี้ก็เรียกว่าเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแม้ว่าบางที่อาจจะยังไม่หนาวเท่าที่บางคนต้องการแต่ว่าก็ต้องค่อยๆไปเพราะจากข้อมูลของกรมอุตุเนี่ยบอกว่าถ้าช่วงหนาวมากๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาถึงเดือนมกรานะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มหนาวแล้วเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวซึ่งรัฐบาลก็จับมือร่วมกับภาคเอกชนจัดโครงการ Thailand Winter Festival นะครับ นำเสน่ห์ไทยสร้างรายได้ให้คนไทยนะครับก็เรียกว่าจะจัดแคมเปญจัดโปรโมชั่นจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวรับฤดูหนาวนี้ทั่วประเทศยาวไปต่อเนื่องเลยนะครับถ้าเริ่มต้นงานใหญ่ๆก็คือลอยกระทงในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ไปได้ทุกพื้นที่ทั้งจังหวัดท่องเที่ยวเมืองหลักและจังหวัดน่าเที่ยวอื่นๆนะครับมีของดีมีของเด่นรัฐบาลจะจับมือกับภาคเอกชนช่วยจัดกิจกรรมและโปรโมทเพื่อดึงดูดให้ทั้งคนต่างชาติและคนไทยด้วยกันเองไปเที่ยวในโครงการ Thailand Winter Festival นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยจัดขึ้นเป็นปีที่สองแล้วนะครับปีที่ผ่านมาก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับทำให้เกิดเงินทุนหมุนเวียนเกิดความคึกคักในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับและส่วนหนึ่งของเอ่อเรื่องนี้ก็คือในเรื่องของแอวเหนือคนละครึ่งนะครับซึ่งก็เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับก็ลงทะเบียนในเว็บไซต์แอวเหนือคนละครึ่งนะครับจากนั้นก็สามารถไปใช้สิทธิ์เป็นส่วนลดโรงแรมที่พักร้านอาหารร้านกาแฟร้านขายของที่ระลึกกิจกรรมการท่องเที่ยวค่าบัตรเข้าชมต่างๆกับ สถานที่ร่วมโครงการนะครับก็จะได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้วงเงินสูงสุดคนละ สี่ร้อย บาทนะครับซึ่งแอวเหนือคนละครึ่งในเฟสหนึ่งเนี่ยก็จะให้สิทธิ์ หนึ่งหมื่น คนถ้าเกิดผลตอบรับดีก็จะมีการขออนุมัติในการเพิ่มสิทธิ์ตามความเหมาะสมต่อไปนะครับรวมถึงกิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆก็จะมีการ พัฒนาและมีการตลาดควบคู่กันไปนะครับเน้นชูอัตลักษณ์ของดีในท้องถิ่นซอฟต์พาวเวอร์ในท้องถิ่นเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยด้วยกันเองและชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยกระจายกันไปในพื้นที่ต่างๆเพิ่มมากขึ้นและทำให้เงินหมุนเวียนเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งในส่วนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็แสดงวิสัยทัศน์ภายในงาน Thailand Winter Festival ถึงความสำคัญและไฮไลท์ของโครงการนี้โดยท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับเราไปชมจาก วี ที อาร์ การแสดงวิสัยทัศน์ของท่านนายกนะครับเชิญครับ
เราจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะทั่วประเทศไทยของเราค่ะก็อย่างที่เคยได้พูดกันมานะคะว่าเราก็อยากจะทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่น่าเที่ยวตลอดทั้งปีนะคะเพราะว่าเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าช่วงฤดูหนาวเนี่ยหรือช่วง quarter สุดท้ายของของปีเนี่ยก็จะเป็นทุกที่ทั่วโลกก็จะน่าเที่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยของเราเองก็ต้องทำให้เป็นประเทศที่น่าเที่ยวน่าอยู่แล้วก็ดิฉันมั่นใจค่ะว่าประเทศไทยของเรามีเสน่ห์ที่มากพอนะคะมีทั้งวัฒนธรรมที่น่าสนใจ มีทั้งอาหารที่อร่อยนะคะเรามีเราสามารถ ถูกใจได้ทั้งหมดคนชอบเผ็ดก็ชอบประเทศไทยของเราคนที่ชอบไม่เผ็ดก็ยังชอบอาหารของเราอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเสน่ห์ของเมืองไทยเนี่ยมีมากมายนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่พวกเราทุกคนค่ะว่าจะร่วมมือกันได้อย่างไรที่จะให้ประเทศไทยของเรามีเสน่ห์ดึงดูดคนทั่วโลกให้มาเที่ยวประเทศไทยของเราค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ พฤศจิกายนนะคะจนไปถึงเดือนมกรานะคะเมื่อกี้ที่บอกว่าในปีนี้ก็ธันวาค่ะถึงมกราปีหน้าก็จะเป็นช่วงที่เราจะจัดเทศกาลของหน้าหนาวนะคะ Winter Festival ทั้งหมดเนี่ยไปถึงตอนมกราเลยทั่วประเทศเพราะฉะนั้นจะไปจังหวัดไหนของประเทศไทยก็มีที่เที่ยวแน่นอนค่ะและแน่นอนนะคะว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยสมมติว่าเป็นยกตัวอย่างหนึ่งอันลอยกระทงลอยกระทงในจังหวัดต่างๆก็ไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าแต่ละภาคก็มี ความพื้นเมืองพื้นฐานไม่เหมือนกันอาหารก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเทศกาลเดียวกันแต่เมื่อจัดหลายๆที่ก็สามารถหาประสบการณ์จากหลายๆที่ได้อันนี้คือสิ่งที่เราพยายามจะโปรโมทค่ะรัฐบาลก็พยายามจะบอกว่าการไปลอยกระทงหนึ่งจังหวัดเนี่ยยังไม่ครบนะต้องไปหลายจังหวัดจะได้ประสบการณ์ที่ทั่วถึงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณก่อนค่ะการทำงานร่วมกันนะคะของทั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะคะกระทรวงท่องเที่ยวและและกีฬาค่ะแล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะกรุงเทพมหานครแล้วก็หลายหน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่เป็นส่วนสำคัญค่ะที่ทำให้งานดีๆแบบนี้ได้เกิดขึ้นนะคะแน่นอนว่าก็จะทำให้เป็นการสร้างรายได้ให้กับคนไทยให้กับประเทศไทยของเราด้วยค่ะปีนี้นะคะก็นับเป็นปีที่สองแล้วค่ะที่เราได้จัดงาน Thailand Winter Festival ขึ้นนะคะเราได้รับความร่วมมือมากมายนะคะจากทุกๆภาคส่วนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะจากปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้เราก็มีความร่วมมือที่เข้ามามากขึ้นและแน่นอนก็มีเรื่องของเทคโนโลยีที่มากขึ้นด้วย Thailand Winter Festival เองเนี่ยมันเป็นการที่ส่งสัญญาณค่ะให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าเราพร้อมแล้วที่จะเที่ยวทั่วไทยนะคะแล้วก็คนต่างชาติสามารถมาเที่ยวได้ทุกๆจังหวัดของเราไม่จำเป็นต้องเป็นจังหวัดจังหวัดหลักๆเท่านั้นและที่สำคัญค่ะในวันนี้เองตอนนี้ดิฉันก็ขอย้ำ message จากทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวอีกครั้งนะคะว่าเหนือของเราพร้อมเที่ยวแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่พะเยาที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมแต่วันนี้ค่ะเราสามารถจองตั๋วจองโรงแรมเที่ยวเหนือได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่วางแผนไว้ว่าอยากไปสัมผัสลมหนาวปลายปีภาคเหนือจองได้เลยไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าทางพี่น้องชาวเหนือของเราเขาเปิดบ้านต้อนรับทุกๆคนแล้วค่ะเพราะฉะนั้นจองได้เลยค่ะอย่าช้านะคะเพราะว่าจองช้าเต็มหมดนะคะ
ไปดูในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางที่เป็นลูกหนี้โครงการโควิดกับทางธนาคารออมสินนะครับล่าสุดนั้นมีการออกมาตรการช่วยเหลือยกหนี้ เอ็น พี แอล เอส สินเชื่อโควิดให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางเพิ่มอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รายตามนโยบายรัฐนะครับซึ่งทำให้ภาพรวมการช่วยเหลือยกหนี้ตอนนี้ก็คือ แปดแสนสามหมื่น รายไปแล้วนะครับคิดเป็นเงินต้น ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทโดยทางคุณวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลมีนโยบายเร่งรัดการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนโดยเฉพาะผู้มีหนี้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางจึงมอบหมายให้ธนาคารออมสินช่วยเหลือลูกหนี้โครงการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิดที่มีสถานะเป็นหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล เอส เพื่อไม่ให้เสียประวัติเครดิตและเข้าถึงการกู้เงินในระบบสถาบันการเงินได้เป็นปกติซึ่งที่ผ่านมาได้ทยอยจัดสรรงบประมาณชดเชยค่าเสียหายจากหนี้เสียให้ธนาคารมาชำระหนี้แทนลูกหนี้โดยในปี หกเจ็ด ดำเนินการชำระหนี้แทนลูกหนี้ไปแล้ว สอง ครั้งนะครับช่วยปลดหนี้ให้ลูกหนี้จำนวนกว่า เจ็ดแสนสองหมื่น รายและล่าสุดก็ได้รับการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมอีกเพื่อดำเนินการชำระหนี้และปิดบัญชีให้ลูกหนี้เพิ่มเติมอีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รายรวมดำเนินการปลดหนี้ทั้งสามครั้งสามารถปลดหนี้ให้ลูกหนี้ได้แล้วกว่า แปดแสนสามหมื่น รายนะครับคิดเป็นมูลค่าเงินต้นรวมกว่า ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางรัฐบาลที่สนับสนุนงบประมาณให้ดำเนินการครั้งนี้นะครับซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงการคลังที่ให้ธนาคารออมสินดำเนินการโดยไม่เน้นกำไรสูงสุดมีกำไรในระดับที่เหมาะสมและขยายการช่วยเหลือสังคมได้มากขึ้นในทุกมิตินะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการช่วยเหลือแก้หนี้ให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับไปดูในเรื่องของสิทธิพิเศษสำหรับคนที่ทำประกันสังคมนะฮะหรือว่าเรียกว่าผู้ประกันตนทั้งมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ท่านได้สิทธิพิเศษในการกู้เงินสินเชื่อสำหรับซื้อบ้านซื้อห้องชุดหรือว่านำไปสร้างบ้านนะครับได้สิทธิพิเศษวงเงินสินเชื่อสูงสุดถึง สอง ล้านบาทแล้วก็คิดอัตราดอกเบี้ยต่ำพิเศษนะครับโดยทางกระทรวงแรงงานนะครับสำนักงานประกันสังคมก็จับมือร่วมกับทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับจัดโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างประกันสังคมกระทรวงแรงงานกับธนาคารอาคารสงเคราะห์และกระทรวงการคลังนะครับซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้ประกันตนทั้งมาตรา สาม สาม สามเก้า สี่สิบ ที่ต้องการจะกู้เงินไปซื้อบ้านซื้อห้องชุดหรือนำไปปลูกสร้างบ้านเองนะครับสามารถกู้เงินสินเชื่อนี้ได้ในอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะครับขั้นตอนคือตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับต้องเข้าไปขอรับหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนและจองคิวเพื่อรับสิทธิ์นะครับเข้าไปที่แอปพลิเคชันของทางสำนักงานประกันสังคมนะครับชื่อว่าแอป เอส เอส โอ Plus นะครับก็โหลดแอปมาไว้ในโทรศัพท์แล้วก็ทำการลงทะเบียนนะครับก็กรอกข้อมูลไปท่านทำประกันสังคมอยู่แล้วก็จะมีข้อมูลของท่านอยู่แล้วนะครับจากนั้นก็ให้นำเอกสารต่างๆตามที่แจ้งไว้ในแอปไปติดต่อธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสที่อยู่ในพื้นที่ของท่านตามระยะเวลาที่ระบุไว้ในหนังสือรับรองก็คืออยู่ในแอปเข้าไปติดต่อธนาคารซึ่งจะเข้าไปติดต่อธนาคารได้ตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับก็เมื่อได้รับวงเงินกู้ก็คือได้สูงสุดคนละสองล้านบาทตามโครงการถ้าเกินจากนี้ก็กู้ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าในวงเงินสองล้านบาทจะได้สิทธิพิเศษได้อัตราดอกเบี้ยต่ำพิเศษก็คือในช่วงห้าปีแรกดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปีที่หกถึงแปดดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและปีที่เก้าจนถึงตลอดอายุสัญญาดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ก็คืออัตราดอกเบี้ยกลางของธนาคารอาคารสงเคราะห์ปัจจุบันเท่ากับ หกจุดห้าสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซื้อกู้เงินไปซื้อบ้านก็ได้ซื้อห้องชุดซื้อคอนโดก็ได้หรือจะไปปลูกสร้างบ้านเองก็ได้นะครับได้วงเงินสูงสุดในโครงการก็คือสองล้านบาทคือภายในสองล้านบาทเนี่ยได้อัตราดอกเบี้ยพิเศษแต่ถ้าสมมุติบ้านหรือห้องชุดท่านเกินสองล้านบาทส่วนเกินก็ใช้ดอกเบี้ยตามเกณฑ์มาตรฐานทั่วไปของทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับก็ยื่นขอสินเชื่อได้เลยจนถึงวันที่สามสิบธันวาคมหกแปดนี้หรือว่าจนกว่าสินเชื่อจะเต็มกรอบวงเงินก็ยื่นก่อนได้สิทธิ์ก่อนนะครับย้ำนะครับว่าต้องไปจองคิวก่อนในแอป เอส เอส โอ Plus ของทางสำนักงานประกันสังคมตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนพอจองคิวเสร็จก็ไปขอสินเชื่อกับธนาคารได้ตั้งแต่วันที่แปดพฤศจิกายนนะครับก็ตามนี้เลยสำหรับผู้ประกันตนทั่วประเทศนะครับและปิดท้ายวันนี้ถือเป็นข่าวดีนะครับปีสองห้าหกเจ็ดนี้ถือเป็นปีทองของผลไม้ไทยนะครับผลไม้ หลักๆมากมายนั้นราคาปรับตัวสูงขึ้นทำให้พี่น้องเกษตรกรและผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐหลักๆก็คือทางกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณพิชัยนริพพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็แถลงผลความสำเร็จในครั้งนี้ร่วมกับภาคเอกชนแล้วก็วางแผนสำหรับการบริหารจัดการผลไม้ในปี หกแปด ต่อไปเพื่อที่จะให้ราคานั้นดีต่อเนื่องสร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรเพิ่มมากขึ้นตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเอาล่ะครับวันนี้หมดเวลาของรายการนะครับผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ